สวัสดีค่ะ นางอนงรักจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลิกี โรงเรียนบ้านลิกีก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยราษฎรและผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สองบ้านร่าหมาด และก็มีนายเรวัตหลีขาวเป็นครูใหญ่คนแรก โรงเรียนบ้านลิกีตั้งอยู่หมู่ที่ห้า บ้านลิกี ตำบลเกาะกลาง อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงป หก มีหน้าที่ แปดไร่ สามงาน หกสิบห้าจุดห้า ตารางวา มีเขตบริการหนึ่งหมู่บ้านก็คือบ้านลิกี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน แยกเป็นชั้นอนุบาล สามสิบเก้า คน และประถม หนึ่งร้อยสาม คน ครูและบุคลากร เก้า คน เมื่อคิดเป็นสัดส่วนแล้วติดลบอยู่หนึ่ง และปัจจุบันโรงเรียนไม่มีภารโรง โรงเรียนต้องบริหารจัดการโดยการว่าจ้างทุกเดือนในการตัดแต่งบริเวณโรงเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอาภรณ์บุราเฮง รับผิดชอบงานบริหารวิชาการค่ะ การบริหารงานวิชาการ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านลิกีได้จัดให้มีความยืดหยุ่นของเวลาเรียน โดยมีการปรับการจัดการเรียนการสอนจากปกติเรียนวันละ หก ชั่วโมง เหลือวันละ สี่ ชั่วโมง คือเรียนแค่ครึ่งวันตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึงเที่ยง เพื่อให้ครูได้อธิบายเนื้อหา และนักเรียนได้ทำความเข้าใจในเรื่องนั้นๆ หากมีปัญหาก็ได้ซักถามเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ส่วนในภาคบ่าย นักเรียนได้กลับทบทวนบทเรียนเพิ่มเติม โดยทำใบงานหรือแบบฝึกหัด ที่ได้รับมอบหมายในช่วงเช้าและนำมาส่งในวันถัดไปการเรียนการสอนที่เป็นเลิศ โรงเรียนบ้านลิกีได้จัดกิจกรรมที่ต่อยอดมาจากระดับปฐมวัย จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก คือกิจกรรมการอ่านจับใจความสำคัญโดยใช้นิทาน และสร้างชิ้นงานเป็นสมุดเล่มเล็กค่ะ ระดับปฐมวัยมีการวัดพัฒนาการของผู้เรียนทั้งสี่ด้าน ได้แก่พัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยวัดผ่านใบงานและชิ้นงานของนักเรียนเป็นรายบุคคล ตามตัวชี้วัด ส่วนในระดับประถมศึกษา มีการวัดการเรียนรู้ของนักเรียนอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง โดยสังเกตพัฒนาการและความประพฤติของผู้เรียน สังเกตพฤติกรรมการเรียน การร่วมกิจกรรม การประเมินผลตามสภาพจริง ควบคู่ไปกับการใช้แบบทดสอบในแบบต่างๆ ตามตัวชี้วัดของแต่ละรายวิชา และการนิเทศติดตามของผู้บริหารในการจัดการเรียนการสอนของครู ขณะที่โรงเรียนเปิดสอนออนไซต์นะคะ โรงเรียนได้จัดให้มีตารางการนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนทุกวิชา โดยมีผู้อำนวยการและครูวิชาการเข้านิเทศการสอน เพื่อช่วยเหลือสนับสนุน ให้คำแนะนำ เป็นแนวทางในการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนการสอน และผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนต่อไป ส่วนในขณะที่โรงเรียนเปิดสอน on hand ผู้บริหารมีการกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนของครู ผ่านช่องทางไลน์ของห้องเรียนแต่ละห้อง เพื่อดูความเคลื่อนไหวในการจัดการเรียนการสอนแต่ละวิชา การส่งงาน รวมถึงการติดตามความก้าวหน้าของนักเรียนแต่ละคนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณ วันโมสา รับผิดชอบงานบริหารงบประมาณ การบริหารงบประมาณ การเบิกจ่ายเงินอาหารกลางวัน โรงเรียนได้รับจากอบต.ครั้งล่าสุดวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าสิบ บาท สำหรับจำนวน ห้าสิบ วัน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน ปัจจุบันมีนักเรียนอยู่จริง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน กรณีเปิดออนไซต์ โรงเรียนใช้วิธีการจ้างบุคคลประกอบอาหารและซื้อวัสดุประกอบปรุง ค่าจ้างวันละ สามร้อยห้าสิบ บาท กรณีนักเรียนไม่มาโรงเรียน โรงเรียนมีการดำเนินการโดยการจ่ายเป็นเงินสดให้กับนักเรียนวันละ ยี่สิบเอ็ด บาท โดยมีการเบิกจ่ายเดือนละ หนึ่ง ครั้ง การเบิกจ่ายเงินค่าอุปกรณ์การเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางโรงเรียนได้เบิกจ่ายให้กับนักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยใช้แบบจัดหาและมีใบเสร็จครบถ้วน การเบิกจ่ายเงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน และนักเรียนยากจนพิเศษ ปัจจุบันมีการเบิกจ่ายให้กับนักเรียนครบถ้วนตามที่ได้รับจัดสรร การเบิกจ่ายเงินโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ข้อมูลนักเรียนณวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน แจ้งจัดสรรครั้งที่หนึ่ง ได้รับจัดสรรเป็นเงินจำนวน สองแสนแปดหมื่นสองพัน บาท แจ้งจัดสรรครั้งที่สอง จำนวน หนึ่ง คน เป็นเงิน สองพัน บาท การดำเนินงานในการเบิกจ่ายเงิน เนื่องด้วยเกิดการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในหมู่บ้าน ทำให้ต้องปิดหมู่บ้าน ผู้ปกครองไม่สามารถมารับเงินสดได้ ทางโรงเรียนจึงถอนเงินแล้วฝากเข้าบัญชีครูประจำชั้น ให้ครูประจำชั้นโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ปกครอง ซึ่งทางโรงเรียนได้เก็บรวบรวมข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้แล้ว และให้ผู้ปกครองเซ็นเอกสารรับเงินเมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนีรนุช หมั่นเพียร รับผิดชอบงานบริหารทั่วไปค่ะ
การบริหารงานทั่วไป ทางโรงเรียนได้วางแผนงานเพื่อปรับปรุงอาคารสถานที่ ภูมิทัศน์ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน โดยมีกระบวนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ขอความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และผู้ปกครองนักเรียน ให้ช่วยกันตัดตกแต่งต้นไม้ และตัดหญ้าบริเวณต่างๆ ซ่อมแซมโต๊ะเก้าอี้ จัดทำจุดเว้นระยะห่างบริเวณหน้าอาคารเรียน ถนนทางเดิน เพื่อใช้ในการเข้าแถวเคารพธงชาติ รับอาหารและเดินทางกลับบ้าน สอง ขอความร่วมมือจากอปจ.เพื่อมาฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณต่างๆของโรงเรียน สาม แจ้งรพสต.บ้านปากคลอง ให้มาประเมินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนของโรงเรียน สี่ กำหนดให้คณะครูทำความสะอาดห้องเรียนและตามพื้นที่สัมผัสต่างๆทุกวันหลังเลิกเรียน ห้า ผู้บริหารและคณะครูมีการประชุมกันเพื่อประเมินสถานการณ์ในแต่ละสัปดาห์ด้านความปลอดภัยของคณะครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนนั้น ทางโรงเรียนก็ได้จัดกำหนดมาตรการไว้เช่นกัน คือ หนึ่ง ครูและบุคลากรทางการศึกษาต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ทุกคน สอง มีมาตรการวัดไข้ก่อนเข้าสถานศึกษา และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาขณะที่อยู่ในสถานศึกษา สาม ลดการทำกิจกรรมกลุ่ม เช่น งดรับประทานอาหารร่วมกัน โดยให้นักเรียนรับอาหารกลับไปทานที่บ้าน จากผลการดำเนินงานข้างต้นทำให้ผู้ปกครองเชื่อมั่น ในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนแบบออนไซต์ และไม่มีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นภายในโรงเรียนจนถึงปัจจุบัน
ในด้านการบริหารงานบุคลากร ในสภาวะที่โรงเรียนขาดครู โรงเรียนจัดการบริหารจัดการโดยดึงเอาวิทยากรอิสลามเข้ามาช่วย โดยจ่ายเงินเพิ่มส่วนหนึ่ง และจัดการเรียนการสอนในบางวิชา โดยการบูรณาการค่ะประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐาน การจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านลิกี ด้วยนวัตกรรมการบริหารโรงเรียน รูปแบบ เอส ซี โอ Model เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด นักเรียนมีคุณภาพและตอบสนองความต้องการของชุมชน จากสถานการณ์ในปัจจุบัน ส่งผลกระทบให้คุณภาพของผู้เรียนไม่เป็นไปตามค่าเป้าหมาย จึงเป็นที่มาของ เอส ซี โอ Model School Community Only One ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหมาย เชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละแปดสิบมีผลพัฒนาคุณภาพตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด สอง ครูและบุคลากรร้อยละแปดสิบได้รับการพัฒนาให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ สาม โรงเรียนมีการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อยกระดับการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ สี่ ภาคีเครือข่ายต่างๆร้อยละแปดสิบ เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาทางการศึกษาที่ตรงตามความต้องการของชุมชน ห้า กรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชนร้อยละแปดสิบมีความพึงพอใจ เชิงคุณภาพ หนึ่ง ภาคีเครือข่ายต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาทางการศึกษา ตรงตามความต้องการของชุมชน สอง นักเรียน ครู ได้รับการพัฒนาศักยภาพ และการบริหารจัดการศึกษา ให้มีประสิทธิภาพตามมาตรฐานสถานศึกษา สาม โรงเรียนมีคุณภาพ และเป็นที่พึงพอใจของชุมชน